สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่มีกิจกรรมมาให้น้องคนหนึ่งเขาเล่น คือแบบพี่ไปเจอเขาในย่างคนชิลมา แล้วน้องเขาน่ารักมากๆเลยนะ แต่ว่าวันนี้พี่ว่าพี่จะให้น้องเขาร้องเพลงสักเพลงหนึ่งให้พี่ฟังดีกว่า โอเค งั้นเดี๋ยวพี่จะเชิญเขามาในกลุ่มเลยนะ เขาอยู่ไหนนะ เดี๋ยวเชิญไอบอลมาก่อน ตืดตืดตืด
มาถึงไปเป็นกะโหลฉันเริ่มซอง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้ออย่าเพิ่งขอเข้ามานะ หาชื่อน้องเขาไม่เจออะแต่ว่าพี่ตั้งชื่อเล่นน้องเขาว่าน้องชาย
อยู่ๆก็เสียตังค์
เออ นี่ไงขอมาละ ยอมรับเลย
ไม่บักปะเนี่ย
ฮัลโหล ได้ยินไหม ไอ้บอล ได้ยินไหมเนี่ย เอ้า ไม่มีใครได้ยินเหรอ อ๋อ อ๋อ ลืมเปิดไมค์ <laughs> ก็ว่าอยู่ไม่ได้ยิน ฮัลโหล สวัสดีครับ ไอ้หนู ไอ้หนู วันก่อนนะผมบอกว่าผมอยากได้เพชรใช่ไหม โอเค พี่มีกติกาแบบนี้นะ ก็คือ เอ่อ ถ้าเกิดว่าหนูอะร้องเพลงให้พี่ฟังหนึ่งเพลงอะ เพลงไหนก็ได้ สักเพลงหนึ่งท่อนหนึ่งก็ได้ ถ้าเกิดว่าร้องได้ดี เดี๋ยวพี่จะให้เพชรให้หนูนะ
เดี๋ยวขอคิดแป๊บนึง
เธอมาถึงใคร
ได้ได้ได้ เดี๋ยวพี่รอนะ
เอ้า
ขอคิดแป๊บนึง
ทำไมอ่ะ
ขอคิดแป๊บ คิดไม่ออก
โอเคโอเคโอเค เฮ้ยได้เพชรเลยนะเว้ย
ครับครับ
เร็ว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 เดี๋ยวแม่มา ก็มันเกลียดจีบออ่ะจีบอก็ดีแล้วนะ มีมีมีแลกตัวร้องไหมครับแบบร้องให้เด็กอ่ะแล้วให้เด็กได้อ่ะ
ไม่มีบ้าบออะไรก็ต้องให้น้องเขาร้องสิ
มีไหมครับมีไหมครับ
ถ้าเขาอยากได้อะเขาก็ต้องร้องเพลงมา
เดี๋ยวยัง ยังคิดไม่ออก
เร็ว เร็วเร็วเพชรเลยนะเว้ยได้เพชรเลยนะเว้ยเร็วเร็ว เร็ว
แป๊บ
เร็วอันนี้เนี่ยไอ้ทรงอย่างแบดอะทรงอย่างแบดอะเอ้า
ส่งยังแบดแซดยังบอยเออไม่รู้กับผู้ชายแบดบอย
เออ
ส่งมันน้องแบด
เออ
บอย
เออ
แบด บอยส่งยังแบด
เออ
แซดยังบอย เธอมาอินกับผู้ชายแบดบอย ได้แล้วครับพี่
ในเมื่อน้องเขาทำตามข้อตกลงที่เราตกลงกันแล้วอะพี่ก็จะส่งให้ น้องเขาบอกว่าอยากได้ท่าหัวใจครับพี่ โอเคค่ะ ได้เลย เดี๋ยวพี่จัดให้นะ ส่งตรงไหนก่อน หาชื่อแป๊บหนึ่งนะ วิธีการส่ง <laughs> คือแบบไม่ได้ส่งของให้ใครนานมากแล้วอะอ่ะ นี่ไง ต้องไปหาท่าหัวใจกัน ท่าหัวใจ ท่าหัวใจ เอ้า แล้วไอ้บอลหายไปไหนเนี่ย แป๊บนึงนะไอ้หนู ถ้าหัวใจมาอยู่ด้านล่างปะเนี่ย หาไม่เจอ อ๋อนี่ไง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ๋อนี่ ถ้าหัวใจหกร้อยเก้าสิบเก้าเพชร ส่งไปเลย ขอติ๊กชื่อก่อน ทำไมผมเลือกของถูกจังเลยอ่ะ นึกว่าผมจะเอาแบบราคาแบบแพงๆซะหน่อย หยอกเล่นนะ <laughs> โอเค พี่ส่งไปให้แล้วนะ เข้าหรือยัง ขึ้นหรือยังเอ่ย
แล้วครับ ขอบคุณครับพี่ ดีใจมากครับ
เมื่อกี้เพื่อนผมมันเชิญมาแล้วมันมันไปไหนของมันวะมันเป็นเพื่อนในเฟซอะไรทีนี้ผมออกแล้วผมก็หาไม่เจอทำไงดีตัวไอ้หนุ่มได้หัวใจยังไอ้หนุ่ม
ได้แล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยพี่บอลก็อยากได้อ่ะ
ไอ้บอลก็มีแล้วไม่ต้องไปแย่งของน้องเขาเลย โอเคค่ะทุกคน ใครที่เห็นคลิปนี้ของพี่ พี่ฝากกดติดตามช่องของพี่ด้วยนะ แล้วก็ฝากกดไลค์ด้วย ส่วนใครที่อยากให้พี่จัดกิจกรรมแบบนี้อีกนะคะ เม้น ยู ไอ ดี ของตัวเองไว้เลย เดี๋ยวพี่จะมาอ่านคอมเมนต์ว่าทำไมถึงอยากได้ แล้วพี่อยากจะแอดเพื่อนเราไปนะ แต่อย่าลืมเตรียมหนึ่งเพลงเพื่อที่จะร้องให้พี่ฟังด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคนอย่าลืมกดติดตามพี่ไว้นะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆอ่ะ